สวัสดีครับผมกุมารนพอมรกิลำนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สออินเตอร์ฟาร์ม นะครับ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสนะครับ พฤหัสวัน ทำงานปกตินะครับ วันนี้ก็จะอัปเดตให้ท่านได้ดูนะครับไก่เนาะ ตอนนี้ไก่หนุ่มๆก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ แบ่ง ชัดเจนนะครับไก่หนุ่มไก่น้อยไว้คนละตีมันจะได้ง่ายต่อการเลี้ยงเนาะ ไอ้หนุ่มๆก็ไว้นี่เนาะ หนุ่มๆก็ไว้นี่นะครับ หนุ่มๆก็ไว้นี่นะ เพราะช่วงนี้ฤดูฝนนี่เลี้ยงไก่ยากนะครับ นี่ก็ชุดเล็กเนาะชุดเล็ก นี่จะเดินทางไปชุมพรวันนี้นะครับ ไปชุมพร นี่ก่อยนุ่มนะครับกำลังสร้างห่างสร้างร่างกายอยู่ นะครับ นี่ก็ เตรียมเจอกันวันอาทิตย์นี่นะครับ นี่ก็เป็น พม่าหนุ่มๆงามนะครับตัวนี้ โอ้ตัวนี้เนี่ย สังเกตฮะไก่งามเนี่ยมันจะเก่งด้วยนะครับ นี่ก็เป็นพ่อพันธุ์เนาะ พ่อพันธุ์เยียผมก็ชอบด้วยนะครับ นี่เขียว ไก่หนุ่มไก่น้อย นี่เป็นก๋อยนะครับก๋อย นี่ก็ไก่ไก่ลูกเพาะหมดเลยนะครับ นี่ก็ลูกเพาะเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เกือบพร้อมหางเกือบพร้อมแล้ว นะครับ วันอาทิตย์เจอกันเนาะนะครับ สายก๋อยนี่ห้ามพลาดเลยตัวนี้นะครับ สายก๋อยห้ามพลาด ปากไว้ตีนไว้นะครับตัวนี้นะครับปากไว้ตีนไว้เลยนะครับ สุดยอด นะตัวนี้นี่รักษาหัวก่อนหัวมันเป็นแผล มันชอบไปจนใส่ข้างบนนี่นะครับ ไอ้ท้องลูกเจ้าแม่ถอยเตะนะ ไก่นุ่มๆนะครับ ก็ยังมีปุ่นอีกนะไก่นุ่มนะครับ ไปหากินแล้วนะครับ เริ่มไปหากินแต่เจ้าละเพราะว่าผมเอาเข้าเฮือตั้งแต่เจ้าละ เนี่ยนะ ท้องหนุ่มๆนะครับเราระวังลำไยตกใส่หัวนะลูกโต้ชุดนี้ งามแบบมันไก่งามเนี่ยมันถึง มันมีส่วนนะครับผมว่านะเนาะ ทุกท่านว่าได้ครับ ทูๆนะบื้อนี่ ไปเห็นย่างนะนี่ตัวนี้ก็งามเนี่ย เนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะครับ ไอ้ชุดนี้ก็เอา นี่ก็เป็นไก่ หนุ่มๆสักเดือนสองเดือน คือถ้าทำทำแบบนี้ทดแทนขึ้นมา มันก็จะ ผลิตเหมือนกันเนาะ นะครับช่วงนี้อาจจะ ลำบากสำหรับคนเลี้ยงหน่อยนะครับ เนาะ เพราะว่า นะครับ อันอย่างก็แปลงขึ้นนะครับข้าวโพดก็แปลงขึ้น เนาะ ชุด เลี้ยง เขาเลี้ยง อันนี้กันไปเรื่อยๆอยู่นะครับดูแลกันไป นะครับ นี่จะเขินก็เอาอย่างไร นี่ มันก็ใหญ่ขึ้นมาละนะครับ นี่ก็เอาลูกเล็กๆมาไว้นี่นะ นะครับ ให้แม่ตัวหนึ่งเลี้ยง เกือบสามสิบกว่าตัวนะครับ สามสิบกว่าตัวอยู่ดีนะครับ ต้องคำนวณแล้วนะครับในการเลี้ยงนะ คือเลี้ยงเยอะก็ไม่เคยไหวนะครับ <laughs> เหนื่อยเหมือนกันนะ นะครับการหาอาหารให้ไก่นี่ คือเขาก็ งั้นผมใช้ผสมผสานทั้งหยวกทั้งต้นกล้วยทั้งหญ้าเท่าที่มีนะครับ นี่ก็จะเป็นก๋อยสายก๋อย นะครับ สายก๋อยนี่เป็นพ่อพันธุ์หลักของของก๋อยนะครับ แม่พันธุ์อยู่สี่ห้าตัว นะครับ แต่ตัวนี้นี่เป็นชุดเก่าที่ป่อเป็น พม่านะครับกำลังฟักอยู่ แต่ตัวนี้เป็นง่อนเนาะก๋อย น่าจะเป็นพม่าง่อนนะครับหัวจะเป็นจะได้ นะครับฟักอยู่สิบสิบกว่าเกณฑ์ นี่ ก๋อยก็ทำพม่าก็ทำนะครับ ลองดูจะเป็นแบบไหนนะ นะครับแต่ ตอนที่ผมสังเกตมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ ก็จะได้นะครับ บ่ค่อยเสียแต่ใดนะครับเพราะว่าว่าง่ายๆนะครับ มันผ่านการเจรไนการคัดสรรมาก่อนนะครับ นะครับ <laughs> สองสามร้อยตัวนี่ มันจะธรรมดานะครับ ประมาณร้อยกว่าตัวนะครับเลี้ยงเดี๋ยวนี้ เดี๋ยว ก๋อย ก๋อยเท่า แล้วก็ก๋อย นี่นะครับ งอก หมดเลย อีกหน่อยได้เจอกันนะนะ นะครับ ครับผมคลิปนี้ ขออัปเดตนะครับ สออินเตอร์ฟาร์ม นะครับไว้ประมาณ แค่นี้ก่อนนะครับผม ขอท่านมีความสุขในชีวิตนะครับเนาะ คิดสิ่งใดสมปรารถนานะครับครับผมคลิปนี้ครูหมาน สออินเตอร์ฟาร์มขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับผม